ทุเรียนเวียดนามตีตลาดจีน
Lược và ưu tiên để phát triển.
อีกระลอก
Ở trong số đó, việc quản lý và xây dựng các vùng trồng sầu riêng trọng điểm chính là yếu tố cơ bản để mang lại thành công cho quốc gia này.
เบียด ทุเรียนไทยตก กระป๋องไปอย่างไม่ ใยดี เวียดนาม บอกขอครองตลาดจีนแทน ล็อตแรกเวียดนามทำยอดขายได้ เก้า
Vùng sản xuất sầu riêng lớn nhất của Thái Lan là Chanthaburi,
พัน กว่าล้านบาท ซึ่งแซงไทยมากกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ทำเอา ชาวสวนทุเรียน
một tỉnh phía đông chỉ chiếm một phẩy hai phần trăm diện tích,
ไทยอยู่ยาก และงานนี้แล้วเวียดนามจะแสดงความคิดเห็น
nhưng lại đóng góp đến gần một nửa sản lượng sầu riêng cả nước nhờ điều kiện thổ nhưỡng và khí hậu thuận lợi.
อย่างไรที่ สามารถตีตลาดทุเรียนไทย ได้ และคนไทยจะ ได้กินทุเรียน ถูกหรือไม่เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Trong khi tác sầu riêng ở Thái Lan trong hơn ba trăm năm qua.
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนก็ได้ประสบปัญหาภัยแล้งกันอย่างมาก จึงทำให้ผลผลิตทุเรียนนั้นได้เสียหาย ซ้ำยังเจอคู่แข่งทางการตลาดที่มาแรงอย่างเวียดนาม ชาวเวียดนามได้ออกมาคอมเมนต์พูดถึงทุเรียนไทยกันอย่างพอสมควร บางคนก็ว่าตลาดทุเรียนไทยตกต่ำมากตอนนี้ บางคนก็บอกว่ายังห่างไกลประเทศไทยในแง่คุณภาพ โดยสื่อเวียดนามได้ตีแผ่การพัฒนาทุเรียนเวียดนามสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีชื่อว่าลินหกหรือ อาร์ หก โดยที่ทางเวียดนามจะพัฒนาสายพันธุ์ให้เหนือกว่าหมอนทองของไทย สาเหตุหลัก ทำไมในปีนี้
Chịu trách nhiệm thu mua, tìm đầu ra cho sản phẩm.
เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนไทย ตกอับลำดับลด
Phần lớn sầu riêng tại hai địa phương này đều tập trung cho xuất khẩu.
เกินครึ่งของการส่ง ออกทุเรียน ก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบัน
Trước áp lực cạnh tranh ngày càng tăng tại thị trường Trung Quốc,
ทุเรียนไทย ไม่ได้เพียงพอต่อความ ต้องการของ
năm nay Thái Lan nâng cao tiêu chuẩn chất lượng sầu riêng xuất khẩu.
ประเทศ จีนอยู่แล้ว และปีนี้ก็นับว่าเป็นปี ทองของเวียดนาม
Theo đó, chất thô tối thiểu phải đạt ba mươi lăm phần trăm
ที่ สามารถพัฒนา สายพันธุ์ใหม่
thay vì ba mươi hai phần trăm như năm ngoái.
ลินหก หรืออาร์หกมาเป็นคู่แข่งกับ หมอนทอง
Cùng với đó, Thái Lan cũng thúc đẩy xuất khẩu sầu riêng bằng đường bộ,
ปัจจุบันเวียดนาม ได้เปรียบหลายๆด้าน ทั้งในด้านการ
đường sắt, quá cảnh qua Lào.
ตลาดที่ติดกับประเทศ จีน
Nhờ đó, vận chuyển sầu sang Trung Quốc sẽ nhanh hơn so với đường biển.
และ ด้านการส่งออก ก็ไม่ได้มีต้นทุนที่สูงมากนัก รวมถึงด้านสภาพอากาศที่ไม่ได้ร้อนมากเหมือนเมืองไทย โดยสื่อเวียดนามได้ออกมาพูดถึงตลาดทุเรียนเวียดนามว่า เวียดนามนั้นการันตีว่าปีนี้ทุเรียนจะสามารถแซงไทยได้ และได้ครองตลาดอันดับหนึ่งที่ส่งออกทุเรียนสู่ประเทศจีน ช่วงต้นฤดูกาลแรกของปีนี้เวียดนามตั้งเป้าไว้ว่าจะกำเงินมากกว่า เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทในไตรมาสแรกของการส่งออกทุเรียนให้กับประเทศจีนในปีนี้ ทางสื่อเวียดนามยังกล่าวอีกนะครับว่า สมาคมผักและผลไม้ของเวียดนาม ได้ อ้างอิงข้อมูลจากกรมศุลกากร
Bắc Ninh trước có động thái là tự nâng tiêu chuẩn để xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc của Thái Lan.
ของจีนว่า ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้
Thì nhà báo Trịnh Bá Ninh nhận định như thế nào về cái sự bứt tốc
คือ เดือนมีนาเมษาและพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
của Thái Lan trong cái việc là cạnh tranh để giành ưu thế
จีนได้มี ความ ต้องการนำเข้าทุเรียนสด
về các mặt hàng trái cây của Thái Lan với cái thị trường thị dân Trung Quốc,
จากอาเซียน มากกว่าห้า หมื่นสามพัน ตัน ซึ่งประกอบ
đối đầu với các quốc gia khác như Việt Nam hay là Malaysia?
ด้วยประเทศไทยเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
Là tất cả những vùng Thái Lan mà trồng nhiều sầu riêng là được cấp mã hết rồi.
และมาเลเซีย
Nghĩa là gì?
โดยมีมูลค่ามากกว่า
Họ ở đấy được mười năm rồi
สองร้อยแปดสิบ สามล้านเหรียญ
và chúng ta thì bây giờ mới bắt đầu.
สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่
Đấy, thì chúng ta phải chấp nhận
ร้อย กว่าล้านบาท
là chúng ta phải rút được kinh nghiệm.
และในวันที่ สามพฤษภาคมที่ผ่านมานี้
Nhưng rồi thì gì chúng ta cũng có những lợi thế của chúng ta.
นะครับสำนักข่าวซินหัวได้รายงานว่า
Một, trình độ tay nghề chúng
การค้าทุเรียนในด่านโยอี้กวน หรือด่านมิตรภาพระหว่างพรมแดนจีนและเวียดนาม ในเขตปกครองตนเอง กวางซีจ้วง ทางตอนใต้ของประเทศจีน ได้เปิดเผยแผนการนำเข้าทุเรียนสดในไตรมาสแรกรวมปริมาณ สี่หมื่นแปดพัน ตัน ซึ่งคิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดแปดห้า พันล้านหยวน หรือราวๆ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นปริมาณการนำเข้าทุเรียนสดของประเทศจีนตอนนี้เป็นการนำเข้าจากเวียดนาม รวมล็อตแรกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ตัน โดยคิดเป็นปริมาณเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิ ปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และในปีนี้ทุเรียนไทยที่ทางจีนได้นำเข้านั้นแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันเท่านั้น ซึ่งคิดเป็นมูลค่าอยู่แค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวน หรือราวๆ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ปริมาณค่อนข้างลดลงเป็นอย่างมาก หายไปราวๆ ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ชาวสวนทุเรียนไทยนะครับต้องทุกข์ใจและ
Một tỷ đồng một quả. Đây là trung tâm canh tác sầu riêng ở Thái Lan trong hơn ba trăm năm qua.
กลุ้มใจตามๆกัน เลยทีเดียว ซึ่ง จีนมองว่าปริมาณทุเรียน สดที่นำ
Các đồn điền sầu riêng được liên kết sản xuất chặt chẽ
เข้าจากประเทศไทย โดยผ่านด่านโยอิก วนที่ลดลงในปีนี้
theo mô hình hợp tác xã, chịu trách nhiệm thu mua, tìm đầu ra cho sản phẩm.
ส่วนหนึ่ง นั้น เป็นผลมาจากทุเรียนของประเทศไทยเข้าสู่ตลาด
Phần lớn sầu riêng tại hai địa phương này đều tập trung cho xuất khẩu.
จีนล่าช้ากว่า ปกติ เพราะสภาพภูมิ อากาศท้องถิ่นในประเทศไทย
Trước áp lực cạnh tranh ngày càng tăng tại thị trường Trung Quốc,
ทั้งประสบปัญหาภัย แล้งทำให้
năm nay Thái Lan nâng cao tiêu chuẩn chất lượng sầu riêng xuất khẩu.
มีผลกระทบ ต่อทุเรียนอย่าง เห็นได้ ชัด ปัจจุบันจีนเป็น
Theo đó, chất khô tối thiểu phải đạt ba mươi lăm phần trăm
ตลาดส่งออก ทุเรียนอันดับหนึ่ง ของไทยมากที่สุด
thay vì ba mươi hai phần trăm như năm ngoái.
ในบรรดาผลผลิต ทางการเกษตร แต่ ต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้ง
Và giá trị cuối cùng
สำคัญขึ้นซึ่งเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่กระโดดเข้า
trái sầu riêng trồng tại Nonthaburi.
มาเป็นตัวรุกสำคัญ
Một trái sầu riêng non thông nặng hai phẩy năm ki lô gam
ในการตีตลาดของ ประเทศไทยที่เป็นตัว
trồng tại trang trại này có thể bán với giá trên một trăm đô la,
สอดแทรก บงการ ปั่นตลาด ช่วงชิงส่วนแบ่งของตลาด
nhưng giá này cũng chỉ bằng một phần ba
ทุเรียน สดในประเทศจีน
so với một trái sầu riêng cam đao cùng kích cỡ.
ประเทศเวียดนาม สามารถผลักดันตัวเองในช่วง เวลาสั้นๆ
Trong khi đó, chính quyền tỉnh Chanthaburi, địa phương trồng sầu riêng lớn nhất tại Thái Lan,
เพียงไม่กี่ปี โดยใช้ ระยะเวลาแค่ เพียงปีกว่าๆ ในการทำตลาดกับ ประเทศ จีน
đã xây dựng một chương trình giám sát chất lượng đặc biệt
ก็สามารถที่ จะแบ่งเค้กและแบ่งส่วนแบ่ง
trong phạm vi toàn tỉnh
ตลาดทุเรียนของไทยไป
để đảm bảo sầu riêng xuất bán đạt chuẩn.
ได้แบบม้า มืดกันเลยทีเดียวนั่นเองครับ
Với diện tích
ครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่พูดถึงเกี่ยวกับทุเรียนไทยว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ไปรับฟังกันเลยครับ ชาวเวียดนามท่านแรกเขาได้บอกไว้ว่าทุเรียนเวียดนามยังห่างไกลประเทศไทยในแง่คุณภาพมาก
Nghĩa là gì? Họ
ชาวเวียดนามท่านต่อไปเขาได้บอกว่า
mười năm rồi, đáng ra từ bây giờ
ควรสร้างมาตรฐานการส่ง ออกแต่ละตลาดให้มากกว่านี้เก้าสิบ
thì chúng ta phải là chúng ta phải rút kinh nghiệm.
เปอร์เซ็นต์ของผลิตภัณฑ์
Nhưng dù thì gì chúng ta rút kinh nghiệm
ทางการเกษตรเวียดนามที่ส่งออกไปยังประเทศจีน
một trình độ tay nghề chúng ta không không phải
ดังนั้นจำเป็นต้องมีการวางแผนที่เฉพาะเจาะจงให้มากขึ้น
hai nữa là
เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับประเทศเวียดนามเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย
quan tâm là cũng là cực kỳ là, là.
ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกไว้ว่า ปัจจุบันนี้สินค้าเกษตรของประเทศไทยได้ครองตลาดยุโรปเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นน้ำปลา ซึ่งเปรียบเทียบกับสินค้าของเวียดนามแล้วดูเหมือนจะเสียเปรียบด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงผู้ขายจากประเทศจีนที่จะมาเวียดนาม ดูท่าแล้วจะเป็นอันตรายต่อสินค้าเกษตรของประเทศเรา อนาคตจะทำให้เกษตรกรเวียดนามมีผลกระทบมาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ประเทศไทยควรเรียนรู้จากเวียดนาม เพราะเวียดนามเป็นมหาอำนาจผู้ค้าสินค้าทางการเกษตรของโลก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ บอกตามตรงว่าทุเรียนทุกสายพันธุ์ในประเทศเวียดนามทั้งหมดนั้น ต้นกำเนิดสายพันธุ์มาจากประเทศไทยไม่ใช่เวียดนาม และความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านสุดท้ายท่านนี้เขาบอกไว้ว่า อย่าว่าแต่ผลไม้เลย ขนาดรถมอเตอร์ไซค์เวฟยังคุณภาพต่ำกว่าประเทศไทยมาก และนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการค้าทุเรียนระหว่างไทยกับจีนนะครับ ที่มีทุเรียนจากประเทศ เวียดนามมาตี
Những trái sầu riêng Nonthaburi đòi hỏi công sức và kỹ thuật chăm sóc.
ตลาดทำให้ประเทศไทย ตกอันดับและทำให้เกษตรกร ไทยณปัจจุบัน นี้
Có thể nông dân ở vùng khác sử dụng nước ngầm, nước sông hồ,
มีการส่งออก ทุเรียนที่ ลำบากมากขึ้น และมีรายได้ที่ลด
nhưng riêng ở đây chúng tôi chỉ sử dụng nước vòi.
ลง คุณผู้ชมหลาย คนก็อาจจะคิดว่าเราคงจะ ได้กินทุเรียน
Loại đất mà chúng tôi sử dụng là đất trầm tích,
ถูก ก็ต้องคอยดูกัน ต่อไปนะครับ
đã
ครับและสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมมีความเห็นต่างอย่างไร ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Thưa nhà báo Trịnh Bá Ninh, trước cái động thái là tự nâng tiêu chuẩn để xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc của Thái Lan thì nhà báo.